กบทั้งสองกับบ่อน้ำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกบสองตัวอาศัยอยู่ที่หนองน้ำตื้นๆ ที่พอจะเป็นที่ซ่อนตัวจากสัตว์ตัวอื่นๆ แต่เมื่อฤดูร้อนมาถึง หนองน้ำนั้นก็เริ่มตื้นเขินและแห้งขอด กบทั้งสองจึงตัดสินใจจะออกไปหาที่อยู่ใหม่ พวกมันเดินทางเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง จนกระทั่งได้พบกับบ่อน้ำหนึ่งที่ลึกมาก ทั้งสองพากันกระโดดไปที่ขอบบ่อน้ำนั้น และเมื่อมองลงไปด้านล่าง ก็เห็นว่ามีน้ำขังอยู่บ้างที่ก้นบ่อ กบตัวแรกจึงพูดขึ้นว่า
บ่อน้ำนี่ลึกมาก ถ้าเราย้ายมาอยู่ที่นี่ คงไม่มีใครมาทำร้ายพวกเราได้แน่ๆ
เจ้ากบอีกตัวหนึ่งพูดขึ้น
ที่เจ้าพูดก็ถูกนะ แต่ถ้าบ่อน้ำนี้แห้งขอดไป เจ้ากับข้าจะติดอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต ข้าว่าพวกเราไปหาที่อยู่ใหม่กันดีกว่านะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบ จะทำให้เราคาดเดาปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้